มาสวนอีกแล้วมาเก็บหมากแอปเปิลไปไว้แต่กินหน้าหนาวเข้าแล้ว เก็บบัดนี้บ่ต้องไปซื้อเพิ่น อืมมึงติล่ะ เก็บดกดก อันนี้อมเปรี้ยวอมหวาน ดีกว่าสิปล่อยให้มันผุถิ่มโอ้ยเนาะมือติละอุ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ มาสวนผุ่นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน <laughs> เดี๋ยวก็ไปเก็บ ทีละก็มาเก็บทีละโอ้ย เจ้าก็ได้ เก็บซอยเนี่ยโอเค นิ่มนิ่มเนื้อเออ große นะ
Ach so, großer willst du?
Ja, die kleine nicht. อืมทีละก็ได้เพิ่นนี่ละพอได้แก่อยู่ แก่คัดอยู่ ซอยมือซอยตีน โอ้ย สิให้เป็นลูกเขยดอกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าท่าอยู่เมืองไทย Ich habe gesagt, meine Vater, meine Mutter warte auf dich noch in Thailand.
Ah, ja.
Ja. Hm? Aber teuer, ne?
Teuer, teuer.
Teuer, meine Geld, Hochzeit Geld, teuer. โอ้ยเมืองแต่ละพี่น้องเอ้ยพูด
Oh, großer, ja.
อ่าอืม
Guck mal.
เนี่ยเอาแค่นี้ละเดี๋ยวจะไปเก็บอันนั้นใบม่อน